ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ สามร้อยสามสิบสี่ ลักทรัพย์ สามร้อยสามสิบห้า ลักทรัพย์ในเหตุฉกรรจ์ สามร้อยสามสิบหก วิ่งราวทรัพย์ สามร้อยสามสิบหก ทวิกระทำผิดตามมาตรา สามร้อยสามสิบสี่ ถึง สามร้อยสามสิบหก โดยแต่งเครื่องแบบ สามร้อยสามสิบเจ็ด กรรโชก สามร้อยสามสิบแปด รีดเอาทรัพย์ สามร้อยสามสิบเก้า ชิงทรัพย์ สามร้อยสามสิบเก้า ทวิชิงทรัพย์ได้กระทำต่อทรัพย์ตามมาตรา สามร้อยสามสิบห้า ทวิวรรคแรก สามร้อยสี่สิบ ปล้นทรัพย์ สามร้อยสี่สิบ ทวิปล้นทรัพย์ได้กระต่อทรัพย์ตามมาตรา สามร้อยสามสิบห้า ทวิวรรคแรก สามร้อยสี่สิบตรีกระทำผิดตามมาตรา สามร้อยสามสิบเก้า ถึง สามร้อยสี่สิบ ทวิโดยแต่งเครื่องแบบ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ฉ้อโกง สามร้อยสี่สิบสอง ฉ้อโกงแสดงตนเป็นคนอื่นหรือเบาปัญญา สามร้อยสี่สิบเก้า โกงจำนำ สามร้อยห้าสิบ โกงเจ้าหนี้ สามร้อยห้าสิบสอง ยักยอก สามร้อยห้าสิบเจ็ด รับของโจร สามร้อยห้าสิบแปด ทำให้เสียทรัพย์ สามร้อยหกสิบสอง บุกรุกเข้าไปในอสังหาริมทรัพย์ สามร้อยหกสิบสี่ บุกรุกเข้าไปในเคหสถาน สามร้อยหกสิบห้า บุกรุกในเหตุฉกรรจ์